Chaque fois que je te rencontre, je suis complètement ému. Tu sais.
เวลาพูดถึงการปฏิรูปเนี่ยมันจะมีมุมของพรรคการเมืองซึ่งตอนนี้มันแข่งเหลือสองพรรคแล้วฮะประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย
ครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ามีคนก็เชื่อว่าใครปฏิรูปได้ก่อนเนี่ยฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายที่นำชัยชนะไประยะยาวแต่ว่าตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เขาเป็นรองอยู่ ทีนี้การริเริ่มของคุณอลงกรณ์เกี่ยวกับ ปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยขออนุญาตเรียกเรียกคุณทักษิณนะครับ
ครับ
คุณทักษิณมองการปฏิรูปของข้อเสนอคุณอลงกรณ์อย่างไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากเห็นพรรคการเมืองเนี่ย มีการปฏิรูปให้ก้าวหน้าให้สมกับรองรับประชาธิปไตยที่จะเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากว่าพรรค พรรคการเมืองเนี่ยยังเป็นพรรคการเมืองที่ ยัง ยึดแนวทางที่ ขาดความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันก็ไม่เป็นประโยชน์ประโยชน์ต่อใครเลย ไม่เป็นประโยชน์ต่อพรรคการเมืองนั้นๆและไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน อย่างเช่นพรรคการเมืองฝ่ายค้าน ก็ไม่ใช่มีหน้าที่ที่ต้องค้านแบบ ทุกเรื่อง หรือฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องยอมรับว่าตัวเองทำถูกทุกเรื่อง
อืม
มันถึงจะเป็นลักษณะของการเมืองที่ ผมพยายามจะใช้คำพูดว่าการเมืองต้องไม่ใช่เป็น winner takes take all
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ winner take all เนี่ย มันจะมันจะมันจะขาดความ อะไรขาดขาดไอ้เสียงข้างน้อยที่จะรับฟัง
ครับ
แต่ข้างน้อยก็ไม่ใช่จะเอาใจตัวเองว่าเฮ้ยขัดใจตัวเองไม่ได้มัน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 จะต้องทำอย่างไรที่ให้ระบบพรรคการเมืองเนี่ยยอมรับฟังเสียงข้างน้อยแต่ไม่ใช่เสียงข้างน้อยจะเอาแต่ใจตัวเองในที่สุดการตัดสินใจอยู่การการตัดสินอยู่ที่แน่นอนว่าเราหลักเสียงข้างมาก แต่เสียงข้างมากเนี่ยจะต้องรับฟังเสียงข้างน้อยการปฏิรูปตรงนี้จะต้องเกิดขึ้นทั้งตั้งแต่ในพรรคการเมืองจนถึงใน ในระบอบประชาธิปไตยโดยรวม
แต่ว่าพรรคการเมืองใหญ่สองพรรคเนี่ยทางฝ่ายประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเป็นเสียงข้างน้อยไปแล้ว
ใช่
ทีนี้ เขามองว่าการปฏิรูปของเขาเนี่ยจะนำไปสู่ชัยชนะในการสนามการเลือกตั้ง คุณทักษิณมองว่าการการปฏิรูปของเขาเนี่ยจะนำไปสู่ชัยชนะ
คือ มันมันอยู่ที่ปฏิรูปอย่างไร
อืม
ปฏิรูปเนี่ยมันต้องปฏิรูปความคิดปฏิรูป ให้เป็นพรรคการเมืองที่ เสนอ solution ให้กับประชาชนเสนอแนว คำตอบให้กับประชาชนว่านี่คือแนวทางที่ประเทศจะเดินหน้านี่คือประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากการที่มีพรรคการเมืองที่มีคุณภาพ แต่ถ้าหากว่ายังเป็นพรรคการเมืองที่บอกว่าเอ้ยผมไม่เอาเรื่องแนวคิดผมจะขอโจมตีอย่างเดียว
อืม
ผมจะเปิดแผลอย่างเดียวซึ่งมัน มันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่อะไรที่มันมากเกินไปมันไม่ดีน้อยเกินไปไม่ดีเท่านั้น ความพอดีมันอยู่ตรงไหน
ครับ
พรรคการเมืองนั้นจะต้องเข้าใจความพอดีว่าการเป็น พรรคการเมืองนั้นจะต้องเสนอ สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
อืม
ความจริงแล้วเนี่ยไทยรักไทยเกิดขึ้นได้และชนะได้เนี่ยซึ่งพรรคประชาธิปัตย์มองตลอดเวลาว่าเพราะเงิน
อืม
มองอย่างเดียวคือเงิน แต่ไม่ได้มองว่าประชาชนชอบอะไรคิดอะไร ใช้ความรู้สึกตอบตลอดเวลาความรู้สึกอย่างเดียวไม่พอหรอกจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันต้องอาศัยคำตอบที่เป็นวิทยาศาสตร์คือต้องตรวจสอบจากประชาชนมีการเซอร์เวย์ให้รู้ว่าจริงๆประชาชนคิดอะไร
ครับ
แล้วก็ทำตามที่ประชาชนคิดเนี่ยจะดีกว่า นะครับอันนี้ผมคิดว่าการปฏิรูปเนี่ยมันไม่ใช่ปฏิรูปแค่
อืม
ระบบการ
บริหารจัดการ
การบริหารจัดการในพรรคแต่มันต้องปฏิรูปความคิดสำคัญคือปฏิรูปความคิดที่ให้มันเป็นที่ยอมรับของประชาชนตรงนั้นต่างหากที่จะชนะเลือกตั้ง
อืม แต่ดูดูท่าทาง
ไม่ ไม่ใช่ปฏิรูปในการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคแล้วจะชนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
อืม
ฮะ
คุณทักษิณคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์จะปฏิรูปสำเร็จไหมฮะ
คงยากเพราะอะไรไหมไม่ได้ดูถูกพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
แต่ว่าเป็นหลักวิชาวัฒนธรรมองค์กร
อืม
องค์กรไหนที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็ง ถึงแม้ว่าจะดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าเข้มแข็งมากวัฒนธรรมองค์กรนี้อยู่มานาน แล้วยึดถือมาโดยตลอด การจะเปลี่ยนแปลงได้ ต้องอาศัยผู้นำซึ่ง มาจากข้างนอกและมีผู้นำที่ มีภาวะผู้นำสูง ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า promote from within คือว่าจะต้องเลื่อนจากคนข้างในซึ่งใครคนนอกเข้าไปอยู่ในประชาธิปัตย์สักแป๊บหนึ่งเนี่ยถูกวัฒนธรรมกลืนเกี้ยง
อืม
พอกลืนปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
อืม
ตัวเองก็เป็นวัฒนธรรมนั้นแล้วเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมองค์กรของพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นพรรคที่เปลี่ยนแปลงยากเพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นอย่างนี้อีกนาน
อืม
อีกนานจนกว่าจะได้ผู้นำซึ่งมา fresh มาจากข้างนอก
อืม
และมี strong leadership เท่านั้น
โอเคก็มีคนพูดเรื่องนี้เยอะว่าจะปรับปรับตัวลำบากเลยนะองค์กรอายุมาก
ครับ
กลับมาที่พรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคการเมืองใหม่มาแต่ก็โอเคเป็น generation ที่สาม
ครับ
นะครับ ประเด็นก็คือว่ามีคนพูดถึงเรื่องของคุณภาพของพรรคเพื่อไทยเมื่อเปรียบเทียบกับสมัยไทยรักไทย ว่าหากเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม
ก็อันนี้ต้องยอมรับครับว่า ผมผมพูดเล่นๆนะแต่ว่าพูดเล่นๆจนจนมันเนี่ยผมบอกว่าผมมีอุดมศึกษามาให้ยุบพรรคผมแล้วบอกให้อุดมศึกษาหยุดเล่นการเมืองก็ต้องได้มัธยม
ครับ
มัธยมเสร็จก็ยุบอีกก็ต้องได้ประถม
ครับ
เพราะประชาชนจะเอาอ่ะจะเอาพรรคนี้เพราะอะไรประชาชนชอบแนวคิดประชาชนชอบวิธีทำงานถึงแม้ว่าคุณภาพของสสจะลดลงไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะปรับปรุงไม่ได้
อืม
เพราะเมื่อเมื่อกรอบวิธีคิดของพรรคยังอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาถึงแม้ว่าเหมือนเหมือนกับ เด็กจบใหม่จะให้มีประสบการณ์เท่าคนมีประสบการณ์ไม่ได้แต่ก็เทรนได้ มันก็ต้องเทรนกันขึ้นไป
ทีนี้เวลาเราพูดถึงการปฏิรูปการเมืองเนี่ย ว่าหลังจากการปฏิรูปมันจะเกิดการคลี่คลายใหญ่เกิดการเคลื่อนตัวครั้งใหญ่ในสังคมไทยเนี่ย ไอ ตัวพรรคการเมืองเนี่ยอย่างเช่นพรรคเพื่อไทย เราแค่ต้องการกลับไปที่จุดที่ไทยรักไทยเคยทำได้ หรือว่าจริงๆแล้วเราต้องฝันไปให้ไกลกว่าจุดที่ไทยรักไทยเคยทำได้ คุณสิงห์มอง
ไทยรักไทยทำได้มีสองมิติ
ครับ
มิติหนึ่งก็คือตอนนั้นเป็นพรรคใหม่มีแนวคิดใหม่ได้คนใหม่ๆเข้ามา แล้ววันนั้นการเมืองไม่ดุไม่รุนแรง
ครับ
คนมีคุณภาพก็อยากเข้าแต่การเมืองเป็นอย่างนี้คนมีคุณภาพก็เริ่มหนีการเมืองกลัวการเมือง อันที่สองเนี่ยมิติมิติหนึ่งก็คือมิติของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้ความสำคัญต่อการตัดสินใจและอำนาจของประชาชนสูงกว่า แต่วันนี้เนี่ยประชาชนอยู่ไหนไม่รู้รัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบเป็นรัฐธรรมนูญที่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นประชาธิปไตยที่ไม่ตั้งใจให้เกิด แต่ถูกบังคับว่ามันต้องเกิดก็เลยเกิดแบบแค่นๆให้กันแบบแค่นๆไม่นั้นจะจะแก้ตรงนี้ก็ต้องแก้ที่รัฐธรรมนูญเพื่อให้กติกามันเป็นการยอมรับอำนาจประชาชนมากขึ้น ตรงนั้นมันจะเป็นอีกมิติหนึ่ง
อืม
เนี่ยพรรคประชาธิปไตยพรรคไทยรักไทยมันเข้มแข็งเพราะสองมิติ
อืม
แต่วันนี้เนี่ยพรรค เพื่อพลังประชาชนก็ดีเพื่อไทยก็ดีไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยแน่นอนคุณภาพคนที่มีคุณภาพมันหายไปไม่กล้าเข้ามาการเมืองที่ดุ
ครับ
อันที่สองก็คือรัฐธรรมนูญอย่างนี้
ครับ
ระบบ ตรวจสอบแบบชนิดที่พวก พวกมึงกูจะตรวจสอบพวกกูกูยกให้ถ้าแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่มีใครกล้าเข้า
จะบอกว่าไงฮะคุณทักษิณจะบอกว่า เพื่อไทยไม่สามารถที่จะกลับแม้แต่กลับไปยืนอยู่ในจุดเดิมได้
จะเจอกลับไปอยู่จุดเดิมได้มันมีสองลักษณะครับ
ครับ
หนึ่งเนี่ยบรรยากาศของการเมืองมันต้องให้
อืม
นั่นก็คือรัฐธรรมนูญจะต้องเคารพอำนาจประชาชน สองเนี่ยระบบตรวจสอบทั้งหลายก็ต้องมีระบบถ่วงดุลไม่ใช่เป็นผู้ตรวจสอบคนอื่นแต่คนแต่ไม่สามารถถูกตรวจสอบได้
ครับ
นะครับมันก็มันไม่มีการถ่วงดุลทุกคนก็เลยลุแก่อำนาจ ลุแก่อำนาจแล้วก็ไปใช้อำนาจที่เขาให้ตัวเองมา abuse ไปหมดและขยายขอบอำนาจไปเลยเกิดการ overreach ระหว่างหน่วยงานแต่ละหน่วยงานของ ระบบตรวจสอบทั้งหลาย
ครับ
มันก็เลยทำให้ทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกเฮ้ยอย่าไปยุ่งเลยการเมือง เลยการเมืองกลายเป็นเรื่องของคนไม่มีอะไรจะเสียเข้ามา
อืม
ไม่มีอะไรจะเสียเข้ามาก็ก็ต้องบ้านเมืองก็เสียหาย
อืมก็คือเป็นเรื่องบรรยากาศภายนอกปัจจัยภายนอกที่เอื้อต่อทำให้ระบบการเมือง
นะครับ จะแน่นอนครับเนี่ยคืออยากให้มองให้รอบ
เข้าสู่กระบวนการทางการเมือง ครับ
ถ้าเรามองเฉพาะพรรคการเมืองหรือเรามองเฉพาะรัฐธรรมนูญมันไม่พอ
ครับ
มันต้องมีมอง ทั้งระบบแล้วก็มองเรื่องของ การแทรกแซงระบบ โดย โดยโดยที่อย่าลืมนะ ประเทศไทยเนี่ยมันระบบบารมี มีระบบบารมี อย่างผมก็มีบารมีในพรรค ถ้าระบบบารมีเนี่ยแทรกแซงระบบปกติ โดยไม่มีเหตุมีผล โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนโดยไม่คำนึงถึงความผาสุกของบ้านเมืองเนี่ย อันนี้อันตราย
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรเมื่อไหร่เนี่ย informal structure มัน supersede formal structure ก็มันก็ทำงานลำบาก
ครับคำถามสุดท้ายแล้วครับท่านครับ หลายปีนี้เนี่ยคนที่กรุงเทพที่เมืองไทยเนี่ยยังไม่เลิกพูดถึงการอะไรนะระบบทักษิณอะไรอย่างเงี้ยนะเกิดกลุ่มประชาชนก็ล้มระบบทักษิณทั้งที่คุณทักษิณก็ออกข้างนอกตั้งนานแล้ว โอเค คุณทักษิณอาจจะไม่ยอมแล้วว่าตัวเองเป็นปัญหานะครับสำหรับคนพวกนี้แต่ว่าคนพวกนี้ก็เห็นว่าคุณทักษิณเป็นปัญหาแล้ว
เป็นปัญหาเพราะว่าเพราะผมไงเขาถึงแพ้ตลอด
อืม
เพราะผมคิด ผมนำ แล้วก็ประชาชนเชื่อผม
อืม
ก็เลยแพ้ตลอด
ครับ
ก็เลยจะโค่นผม แล้วโค่นระบอบผมคืออะไรอะ ระบอบผมเป็นระบอบที่ระบอบผมก็คือไม่มีอะไรเลยมีจริงแล้วก็คือวิธีคิดเพื่อประชาชน มีแนวคำตอบให้กับประชาชนในทุกยากของเขา นะครับแล้วก็ เข้ามาซุกตัวเองอยู่กับประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มาจากวิธีอื่นไม่ต้องให้ใครไปตั้งในค่ายทหารไม่มี ไม่ต้องร้อยทหารปฏิวัติแล้วก็เอาตัวเองมาตั้งไม่มี มีทุกอย่างกระบวนการคุณเขียนกติกากี่รอบผมเป็นผู้ปฏิบัติกรรมกติกาผมไม่เคยเป็นคนเขียนกติกา รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ พรรคไทยรักไทยก็ไม่เกิดก่อนเกิดที่หลัง ก็เดินตามกติกาที่มีอยู่ก็ชนะด้วยกติกาที่อยู่ห้าสิบพวกคุณล้มแล้วเขียนอีกเอามาเราก็ชนะตามห้าสิบอยู่ๆคุณเปลี่ยนวิธีเลือกตั้งกระทันหันขึ้นมาคุณอยากจะเอาชนะด้วยวิธีนี้เราก็ยังชนะอีก มันมันต้องถามว่า ประชาชนเขาคิดอะไรกับพวกคุณ แล้วคุณจะทำยังไงเพื่อให้ประชาชนเขาคิดดีกับคุณได้ ไม่ใช่ขว้างเก้าอี้ไม่ใช่ปิดถนนเผารถตำรวจถ้าอย่างนี้มันไม่มีทางที่จะให้ประชาชนเขาคิดดีได้หรอกครับ
ครับ
จะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคกี่รอบก็ไม่มีความหมาย
ครับ คำถามสุดท้ายฮะ รัฐบาลตั้งสภาปฏิรูป คุณอลงกรณ์พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์ต้องปฏิรูป หลายๆกลุ่มกำลังพูดถึงกระแสการปฏิรูปอยู่ สมมุติว่าถ้าเป็นเรื่องเรื่องคุณทักษิณโดยตรงเนี่ย ถ้าคุณทักษิณจะต้องปฏิรูปตัวเองคุณทักษิณคิดว่าประเด็นตรงไหนที่คุณทักษิณมองว่าจะต้องปฏิรูปและจะไปปฏิรูปครับ
ผมคิดว่า ใครจะคิดปฏิรูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง ถ้าเราคิดว่าเราจะทำอะไรให้เกิดความผาสุกแก่บ้านเมือง แล้วทำอะไรให้เกิด ความรุ่งเรืองของประเทศชาติ ทำไปเถอะนั่นนะเขาเรียกว่าปฏิรูปง่ายที่สุด simple ที่สุด สำหรับผมเนี่ยปฏิรูปของผมเนี่ย มันมันไม่อยู่ตรงนั้นมันกลายเป็นว่า เพราะผมเนี่ย เป็นตัวคิด ทำให้พวกเขาแพ้เลือกตั้ง ทำให้เขาไม่สามารถเข้าสู่อำนาจได้ทำให้เขาไม่มีสิทธิ์ที่ยืน ที่ยืนเขาไม่กลับไปไม่ไปคิดตัวปฏิรูปตัวเขาเองว่าทำยังไงถึงจะหาที่ยืนในในการเมืองได้ทำไงจะให้ประชาชนศรัทธาได้ตรงนั้นต่างหากจะบอกว่าไม่ให้ผมเล่นการเมืองอ้าวถ้าไม่ให้ผมเล่นการเมืองเพราะว่า แล้วจะเอาไงไอ้บอกว่าให้ผมเลิกการเมืองให้ผมถอยไปซะ
เอาแต่วันหนึ่งคุณทักษิณก็ต้องเลิกถูกไหม
เลิกอยู่แล้วความจริงแล้วเนี่ย ผมเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วว่าสองเทอมผมเลิก
ครับ
แต่ปฏิวัติผมก่อน
ครับ
ผมบอกตลอดเวลาผมปฏิวัติเสร็จเนี่ยผมยังโทรหา คุณสนธิและโทรหาคุณสุรยุทธ์ด้วย ว่าให้ผมลูกผู้ชายนะ จบเป็นจบนะ แล้วก็อย่าแกล้งผมทางการเมืองถ้าแกล้งผมทางการเมืองผมต้องสู้ทางการเมือง ของผมเนี่ยเป็นคนที่พูดรู้เรื่องแต่ถ้าว่าแข่งขันแพ้ไม่เป็น ถ้าจะต้องสู้การแข่งขันกันคำว่าแพ้ไม่เป็น ไม่ตายไม่แพ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นี่คือต้องรู้จักนิสัยผมแต่ระวังลบกันอยู่เนี่ยอยากหยุดเมื่อไหร่บอกมาเลยคุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าไม่คุยบอกว่าจะลบกันเนี่ยคำว่าแพ้ไม่มี ไม่มีในในสะกดไม่เป็น แต่ว่าขออย่างเดียวว่าพูดรู้เรื่อง พูดกันได้เอาเลยบอกให้ผมเลิกการเมืองเลยไหมไม่ผมยุ่งการเมืองไหมก็ได้จะเอาแล้วยังไงอ่ะแล้วบ้านเมืองจะดีขึ้นไหมผลท้ายผมก็ต้องกลับมาถามว่าแล้วบ้านเมืองดีขึ้นประชาชนดีขึ้นผมเป็นอะไรก็ได้ เลิกก็ได้ไม่เลิกก็ได้คำตอบก็คือว่า อยู่ที่ประชาชน คำตอบไม่อยู่ที่ผม เพราะผมไม่มีความหมายผมเหมือนสุญญากาศ ผมอยู่ยังไงก็ได้ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ว่าทำยังไงให้ผมรักบ้านเมืองรักประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าบ้านเมืองดีประชาชนดีเนี่ย ผมเป็นอะไรก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้
โอเคฮะ
Tu sais, je suis tombée amoureux de lui.